สวัสดีวันที่ 25 พฤษภาคมนะคะ มุมนี้มันจะดูซีดๆไปหน่อยนะคะ เหมือนกับผีเลยอย่างเงี้ย อยากกินตับ <laughs> เอาไปอ่านข่าวดีกว่า ประยุทธ์ฉีดวัคซีนแล้วนะจ๊ะของแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 เรียบร้อยแล้ว ยังชวนให้ประชาชนบอกว่าจงเชื่อมั่นในสองยี่ห้อนะ คือการเชื่อมั่นเนี่ยของประชาชนเนี่ยนะเขาไปศึกษามาแล้วนะซีโนแวคเนี่ยเขาจำใจต้องฉีดกันซะส่วนใหญ่นะจ๊ะจำใจต้องเชื่อมั่นนะจ๊ะเพราะมันมีอยู่ตัวเดียวอะฮะแล้วตัวเองฉีดของแอสตราเซเนกาและแอสตราเซเนกาเนี่ยคนนี้อายุยังน้อยเนี่ยส่วนใหญ่ของประเทศไทยเลยอายุยังน้อยเนี่ยไม่ได้ฉีดนะคะต้องฉีดของซีโนแวคนะ คือยังไงก็จำเป็นต้องฉีดนะถ้าใครไม่ฉีดก็เป็นเรื่องของเขาเขาไม่มั่นใจนะจ๊ะ และลักษณะการฉีดวัคซีนของตัวเองเนี่ยเหมือนเด็กอนุบาลเลยเว้ย มีคนมารุมมาตุ้มมาล้อมตบมือให้หลังก็ฉีดเก่งจังเก่งจังลูกเก่งจังแม่ เดี๋ยวยุดฉีดเสียเก่ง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  ปัญญาอ่อนว่ะ <laughs> อ่ะไปดูอีกข่าวหนึ่งสุชาติแจงต่างด้าวติดเชื้อเป็นแรงงานถูกกฎหมายฉะบางโรงงานดื้อไม่ให้ตรวจกลัวถูกสั่งปิดอ่ะ อิตาเลียนไทยฮะเขาหมายถึงอิตาเลียนไทยหรือเปล่าจ๊ะฮะออกมาแถลงการออกมาแถมาแก้ตัวด่วนนะจ๊ะอิตาเลียนไทยว่าไงจ๊ะ ฮะ คุณก็นึกอยู่แล้วนะว่าแรงงานที่เขาทำงานในระดับ ตรงนี้เนี่ยต้องเป็นแรงงานถูกกฎหมายแน่นอนนะคะซึ่งจะโยนความผิดให้เขาเนี่ยก็ไม่ใช่แล้วนะและมีการแฉว่าโรงงานเนี่ยบางโรงงานเนี่ย ไม่ให้ตรวจโควิดเพราะกลัวโดนและกลัวถูกสั่งปิดอย่างเงี้ย เนี่ยขนุนนึกถึงได้แต่บริษัทอิตาเลียนไทยเลยนะจ๊ะ ว่าไงว่าไงฮะ อ่ะไปดูอีกข่าวหนึ่งตะลึงจับผู้ลอบเข้าเมืองสะสมได้กว่า 30,000 กว่าคนนะ 33,000 นะคะวอนเอกชนหยุดใช้แรงงานเถื่อนนะคะ ตอนนี้ เขาทะลักเข้ามาที่ประเทศไทย เยอะมากแล้วเข้ามายังไง มันก็ร่วมมือกับคนไทยที่อยู่ในชายแดนแหละได้ใต้โต๊ะนะ ทั้งคนธรรมดาประชาชนธรรมดาทั้ง หน่วยข้าราชการน่ะได้ใต้โต๊ะปุ๊บก็ให้ผ่านนะ ค่าเหมาหัวแต่ละคนเนี่ยยังต่ำเนี่ย ช่วงดีๆหน่อยเนี่ย ก็เริ่ม 5,000 นะบางคนให้ 30,000 เลยนะเผื่อ เพราะว่า เพื่อที่จะได้เข้ามาในประเทศไทยนะถ้ามันมีระบบพวกนี้อยู่เนี่ยพวกกินหัว กินเงินใต้โต๊ะอย่างเงี้ย แรงงานเถื่อนเนี่ยจะเข้ามาในประเทศไทยเยอะมากนะคะเพราะมันเป็นความร่วมมือของคนไทยในประเทศเรานี่แหละนะ ไปว่าเขาแอบเข้ามาก็ไม่ได้นะจ๊ะเยอะขนาดนี้เนี่ย นะคะคนไทยก็มีส่วนจ้า อ่ะไปดูอีกข่าวหนึ่งนะคะเอกสาร ยกเอกสาร WHO คือองค์กรอนามัยโลกนะจ๊ะยันซิโนแวคยังไม่รับรองนะ แต่อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายภายในเดือนนี้รู้ผลนะจ๊ะอ่ะปักหมุด ปักหมุด ปักหมุดไว้นะคะถ้าผ่านเดือนนี้ไปแล้วไร้วี่แววคำตอบไร้วี่แววการรับรองแสดงว่ามันไม่รับรองแล้วนะจ๊ะก็อาจจะมีผลต่อการฉีดแล้วก็เข้าประเทศอื่นอาจจะมีปัญหาต้องฉีดตัวอื่นใหม่นะจ๊ะเพราะว่าเมื่อ องค์กรอนามัยโลกเขาไม่ได้รับรองเนี่ยนั่นหมายความว่าสากลเขาไม่ยอมรับถ้าสากลไม่ยอมรับนี่คุณต้องกลับไปฉีดตัวที่เขายอมรับนั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องฉีดเพิ่มนะจ๊ะถ้าในกรณีต้องเดินทางไปต่างประเทศแต่ส่วนใหญ่คนที่เดินทางไปต่างประเทศก็จะไปฉีดไฟเซอร์โมเดอร์นาทั้งนั้นแหละจ้ะ คนไทยที่ไม่มีโอกาสก็ต้องจำใจที่ต้องฉีด ของซีโนแวคนะจ๊ะจำใจนะคะพูดคำนี้เลยนะจ๊ะ ไวรัสก็กลัว วัคซีนก็ไม่มั่นใจนะแต่จำใจต้องฉีดมีการบังคับนะบางกลุ่มนะ แต่ถ้าประชาชนไม่มั่นใจก็อย่าว่าประชาชนนะจ๊ะเขาเลือกได้นะมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนนะจ๊ะ อีกข่าวหนึ่งหมอเรวัตแนะรัฐบาลเลิกหน้าบางเร่งเจรจาไฟเซอร์หลังประกาศขายลดราคาให้ประเทศรายได้ต่ำนะ โอ้ยรัฐบาลนะมันคงกลัวประเทศจีนนะงอนมั้งนะ พองอนแล้วก็ทำไงอ่ะเดี๋ยวมันไม่ขายอาวุธยุทโธหรือไม่ทำเรือดำน้ำให้ทำไงอ่ะฮะ เฮ้ยรัฐบาลประยุทธ์จะไปเจรจาเหรอมาดูกันค่ะอันนี้ก็ควรจะปักหมุดไว้อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะมาดูว่าประยุทธ์มันจะไปเจรจาไหมเนี่ยไฟเซอร์ออกมาแถลงแล้วนะว่าจะลดให้อีกแล้วนะถ้ามึงไม่ไปซื้ออีกเนี่ย ไม่ผลประโยชน์ก็โง่แล้ววะนะ ไปดูอีกข่าวหนึ่งไพศาลแฉพรกเงินกู้700,000 ล้านขัดรัฐธรรมนูญเหตุไม่มีความจำเป็นและฉุกเฉินนะ คือดูยังไงมันก็ยังไม่จำเป็นเพราะว่ามันเพิ่งกู้มาไม่ใช่หรอฮะทำไมกู้เยอะจังวะรัฐบาลชุดนี้มันมากู้ชาติ แทนที่มันจะมากู้ชาติปากก็บอกมันมากู้ชาติแต่มันมากู้เงินเฉยเลยนะ คือมันรีบกู้มันทำอะไรวะฮะรีบจังนะจ๊ะ แล้วรีบแบบว่าแถลงรีบอนุมัติรีบแบบปุ๊บปั๊บอะไรก็รีบไปหมดนะทำให้ตรวจสอบไม่ได้ด้วยอ่ะฮะ มันจะมีประสิทธิภาพสูงไหมแต่ก็อย่างว่านะคะเงินพวกนี้เข้าถึงมือประยุทธ์นะประสิทธิภาพมัน คงจะแบบแทบศูนย์น่ะเนาะดูก็รู้แล้วนะจ๊ะ อ่ะไปดูอีกข่าวหนึ่งนะจ๊ะโซเชียลแซวเทียบภาพผู้นำทั่วโลกชวนฉีดวัคซีนทำไมผู้นำไทยไม่เหมือนใครในโลกอ้าวก็ผู้นำไทยเป็นผู้นำระดับอนุบาลไงคะคนที่เห็นภาพเราจะเห็นแบบว่าผู้นำแต่ละคนก็นั่งฉีดธรรมดามันไม่มีใครมารุมมาตุ้มมาตบมือให้อย่างเงี้ยคุณมีหมอกับผู้นำก็แค่นั้นเองแล้วก็ฉีดเสร็จก็ ไปอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแถลงข่าวอะไรเงี้ยแต่ประยุทธ์เนี่ยต้องแบบว่าร่อมร้อมหอมมาตุ้มมาตุ้มอะไรเงี้ยนะคะเหมือนแมงวันตอมขี้อะไรเงี้ยนะคะเหล่าแมงวันนะคะก็แบบลุมนะคะมีขี้ก้อนหนึ่งนะคะนั่งให้ฉีดวัคซีนอยู่นะคะพอฉีดเสร็จปุ๊บก็ต้องมีการตบมือเก่งค่ะเก่ง ท่านประยุทธ์เก่งมาก ส่วนประยุทธ์ก็ตอบรับหลังจากฉีดวัคซีนเย้ เขาฉีดวัคซีนแล้วเย้ นะคะ ก็ประมาณแบบปัญญาอ่อนมากเลย <laughs> นะจะเหมือนใครได้ไงล่ะ ก็ประยุทธ์มันไม่เหมือนใครอ่ะเขาไม่เหมาะกับการเป็นผู้นำค่ะ อ่ะไปดูอีกข่าวหนึ่งวิชาญชี้เอ้ยวิชาญจี้รัฐบาลกรุงเทพ เร่งเยียวยาแรงงานเมืองกรุงตกงานจากโควิดก่อนจะอดตายทั้งครอบครัว อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะ ควรจะเอาเรื่องนี้มาเป็นวาระแห่งชาตินะคะ เรื่องปากท้องของประชาชนในยุคโควิดตอนนี้ควรที่จะเอามาเป็นวาระแห่งชาตินะ ประยุทธ์กลับไม่สนใจเอาเรื่องอื่นไปมาเป็นวาระแห่งชาติเฉยเลยทั้งๆที่มันไม่ควรที่จะเอามาเป็นวาระแห่งชาติในช่วงนี้นะ เพราะประยุทธ์ไม่ได้สนใจปากท้องตัวเองแล้วว่าตัวเองนะมีแดกครบสามมื้ออยู่สุขสบายนะอยู่บ้านค่ายทหารบ้านตัวเองก็มีอยู่ที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยกินตรงไหนก็ได้สั่งอะไรมากินก็ได้นะจ๊ะแต่ประชาชนทั่วไปตอนนี้เขาตกงานครอบครัวจะกินอะไร คนแก่คนเฒ่า เด็กคนพิการอีกล่ะนะคนท้องอีกล่ะนะพอหัวหน้าครอบครัวตกงานแล้วเขาเอาอะไรแดกอะนึกถึงเรื่องนี้ไหมและมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินที่ต้องกินไปวันๆนะ เรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะ เจ้าหนี้ก็ทวงแล้วทวงอีกค่าบ้านค่าเช่าค่าอะไรนั่นเนี้ยนะถามว่ารัฐบาลห่วงเรื่องนี้ไหมฮะมันจะไปห่วงอะไรมันห่วงแต่ตัวเองห่วงแต่เรื่องเงินกู้อยู่นั่นแหละ อ่ะไปดูอีกข่าวหนึ่งโตโต้ลั่นคงว่างมากเตรียมร้อง UN สถานทูตหลังรอง ประธานสหภาพการบินไทยในฟ้อง112จัดไปค่ะโตโต้แม่งมันฟ้องง่ายขนาดนี้เลยนี้มันต้องจัดคืนซะบ้างไอ้พวกนี้อะไรก็112เอะอะก็112แต่งชุดไทยก็112ตีอีตา ปิโป้อะไรวะ มันทำซะโอเวอร์มันไม่โดนนะไอเนี่ย แต่ว่า จตุพรที่เป็นผู้หญิงอะน้องจตุพรที่เขาแต่งชุดไทยไปสีลมไปเดินแบบสีลมกลับโดนเฉยเลยเขาไม่ได้รู้อีโหนอีเหน่อะไรเลยนะแล้วเขาเป็นคนรักสถาบันด้วยมีแทททูตรงเนี้ยว่า เขาเป็นทาสรองพระบาททุกชาติไปเขาเขียนอยู่ตรงเนี้ยแต่เขารู้สึกผิดหวังมากเหมือนว่าตอนนี้เขาจะเอา สักลายอะไรนะเขาไปสักเพิ่มหรือเปล่านะจำไม่ได้นะ ไปเขียนทับด้วย112นะจ๊ะ จัดไปโตโต้เป็นกำลังใจให้โตโต้นะจ๊ะ ไปดูข่าวหนึ่งสโมสรนิสิตศิลปากรออกแถลงการขอโทษสังคมปมอธิการผนึกคณะอาจารย์ร่วมม็อบกปส.จี้รัฐบาลรับผิดชอบสำนึกผิดนะจ๊ะ ออกแถลงการสำนึกผิดไม่พอนะควรที่จะออกมาแบบว่า ขับไล่ประยุทธ์ด้วยนะ ออกมาวิจารณ์ออกมาประณามระบบของประยุทธ์ด้วยนะคะ มันโกหกนะคะ แล้วก็ออกมาด่าไอ้สุเทพด้วยไอ้ตัวการเนี่ย ข่าวล่าสุดเนี่ย อันเนี้ย สุเทพเนี่ย มันขยับแล้วนะจ๊ะ มันมีการแชร์โพสต์ของนันทิวัฒน์เนี่ย อดีตนิสิตจุฬาเนี่ย เขาโพสต์ว่าไม่ขอโทษที่เข้าร่วมกปปสนะชี้ไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ พวกนี้มันไม่สำนึกหรอกนะ เห็นไหม สัตว์นรกมันก็สนับสนุนกันนะคะ เนี่ยสุเทพมันก็แสดงว่ามันไม่ได้คิดจะสำนึกหรอก มันก็ยังยืนหยัดที่จะสนับสนุนประยุทธ์ต่อไปนะคะ มันหลอกคนโง่จากกปปสมาเป่านกหวีดให้มันชนะนะ แล้วมันก็ได้ประโยชน์จากประยุทธ์จนทุกวันเนี้ยนะคะ เชื่อเถอะนะ อย่างนี้ต้องหนามยอก ต้องเอาหนามอะไรวะ <laughs> เอากูลืม <laughs> ไม่เป็นไร นะคะ เมื่อกปปสถูกชักจูงให้สุเทพ ไอ้สุเทพถูกชักจูงให้กปปสมาช่วยงาน ปุ๊บเสร็จตอนนี้เพิ่งมาถึงบางอ้อแล้วโดนหลอกกัน กลุ่มคนพวกนี้ต้องรวมตัวกันนะ จัดการสุเทพกับจัดการประยุทธ์นะคะ อย่าปล่อยให้มันลอยนวลนะคะ ออกมาแถลงการขอโทษไม่พอ คุณต้องแสดงนะคะ เพื่อล้างความผิดด้วยนะจ๊ะ โอเค ข่าวมีแค่นี้ เยอะเหมือนกันนะเว้ย <laughs> โอเค เจอกันจ้ะ